นู่นดูท่านอนเขาครับน้องๆ เป็นไงท่านอน เป็นไงท่านอน เย็นสบาย เล่นมาเหนื่อยๆครับน้องๆ หูรีบดิหูรีบ หูรีบดิหูรีบ หูรีบดิ หูรีบ หูรีบดิ หูรีบ อันนั้นน่ะหูกระดิกแล้วเออนั่นแหละนั่นแหละหูรีบดิหูรีบ หูกระดิกหูกระดิกแล้ว เอาหูรีบ <laughs>